สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แพนเลิฟทาโร่นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะ วันนี้แพนจะมาทำ random ในคอนเทนต์ที่ว่าจริงๆแล้วลึกๆในใจของเขาอ่ะเขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ เป็นการดูดวงโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้าง เขาคนนั้นน่ะ คนในใจของคุณ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนที่แอบชอบกันอยู่ แต่ปากแข็งอะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออก ทีนี้เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรจากคุณนะคะ เพราะบางทีเนี่ยถามเขาเขาก็ไม่พูด แล้วเขาก็ไม่แสดงออกอีก เราก็เลยต้องมาถามไพ่นะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างบ้างาน แล้วโชคชะตานำพาให้คุณและเขานะ สองคนได้มาเจอกัน Wheel of Fortune ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นน่ะ แล้วคนคนนี้เนี่ยก็ดี ดีทำไม มีคนเข้าหาเยอะ มีตัวเลือกเยอะ มีคนคุยเยอะ ก็เลยอีโก้เยอะไง แต่ทำไม ไม่ได้ดั่งใจ ไม่เป็นไปอย่างที่เขาต้องการ คนคนนี้เนี่ย ถ้ารักหรือชอบใครจะเข้าหาเอง แต่ส่วนมากมีแต่คนเข้ามาหาเขาตลอด ไอ้การเข้าไปหาเองของเขาอ่ะ ก็ต้องทำใจนะ ว่ามันนานมาก และการเข้าไปก็คือเหมือนเต่า ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไป แล้วกว่าจะเปิดปากพูดได้ ก็เหมือนพิกุลจะร่วงออกจากปากนะคะ มันยากมาก เพราะฉะนั้นใครที่เขารู้สึกดีด้วยเนี่ย จะถือว่าโชคดีหรือเปล่าเนี่ยนะ เออ แต่เขาเนี่ยเป็นคนที่ภาระหน้าที่การงานเขาเยอะ แล้วเป็นคนพูดจาตรงๆ หรือออกแนวปากโคตรเสีย เออ เพราะฉะนั้นจะหาคำหวานจากเขาอ่ะ ยากมาก แต่เป็นคนที่ใจดีนะ ชอบทำบุญทำทาน ช่วยเหลือผู้คน อืม friendly น่ารัก ปฏิบัติดี ชอบดูแลเอาใจใส่ แล้วที่สำคัญมีเสน่ห์มากๆ อ่า ไปดูนะ คนที่มีอีโก้คนเนี้ย คนที่ไม่ค่อยแสดงออกคนเนี้ย คนที่ปากหนักอะไรเนี่ย จริงๆแล้วลึกๆในใจเขาต้องการอะไรจากคุณ สี่ไม้ หนึ่งไม้ จริงๆแล้วเขาต้องการการดูแลเอาใจใส่จากคุณด้วย เขาต้องการให้คุณน่ะเป็นคนที่สามารถดูแลเขาได้ในทุกๆอย่าง นั่นก็คืออยากได้คุณมาเป็นคู่ อยากได้คุณมาเป็นแฟน แล้วถ้าตรงนั้นมันไกลไป เอาความรู้สึกตรงนี้เลย ต้องการอะไร The Magician ต้องการให้คุณน่ะเอาใจใส่เขาบ้าง หรือว่าพูดหวานกับเขา หรือเอาใจเขา ต้องการความรักจากคุณน่ะ พูดง่ายๆ เพราะคนคนนี้เนี่ยที่ผ่านมาเขาเจอความรักที่ไม่ดี ความรักที่น่ากลัว เป็นสีดำๆ อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากได้ความรักที่สดใส ความรักที่พูดจาดีๆ ความรักที่เป็นแบบ เออ พูดจากันเอาใจใส่แบบประมาณว่า เธอทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย หายไปไหน อย่าหายไปนานนะ เราคิดถึง เธอ เธอรู้ไหมว่าเธอคือคนสำคัญของเรา เราเป็นห่วงเธอมากนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากได้ยินแบบเนี้ย นี่คือสิ่งที่เขาอยากได้ยิน แต่เขาไม่เคยทำกับใคร